ดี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  ดินดิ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 นดิดิดินดีดีดี ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง โอ้ อ้าวอ้าวอ้าวดูปะดาว หลายครั้งที่ใจคิดออกไป ทำตามใจฉันเองสักวันไปเจอท้องฟ้าสีครามที่สดใสไออุ่นลมพัดฉโลมกายไปเจอพื้นน้ำระยิบและพรางพายนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวัง ความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง
จองเรือก่อนได้ใช่ปะ ไปจองที่ไหม
ไม่คือมัน เรือใช้ได้ถึงรอบสิบโมงแล้วเรือมันไม่ได้มีคันเดียวลำเดียว
ไปลำไหนก็ได้เหรอ
เออนอนเต็ม
ลำเอียงไปได้ไหม
ได้
รำคาญล่ะ
เฮ้ยแกคือมันย้อนแสงอะแก
ย้อนที่ไอแสงมาจากทางนี้เต็มๆเลย
คือมันดู อ๋อ
ไม่คือเงากล้องอะบังหน้ามึง
แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร
มือ หน้ามึงจะชนขอบสะพานข้างล่างเนี่ย
เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลเลยหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง โอ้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  เจอได้ป่ะโอ้ โอ้โอ้โอ้
หาสัญญาณหน่อย
ก็อยากถ่ายมุมสูงบ้างอะแต่ตัวฉันแค่นี้
ว่าฉันค้นพบโลกยังมีอะไร อีกมากมายให้ไปเผชิญและลองค้นหาหนทางที่หลากหลายแค่รักหล่นหายก็ไม่เห็นจะตายแต่ตอนนี้ฉันแค่ขอได้ออกไปนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวังและความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลเลยหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง โอ้ Ooh, ooh, oh, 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 no, oh, oh, do it, ba, ba, do it, ba, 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 do it, da, da, ba, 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 do, da, da, da.
นะคะ ดูดู
มึงเป็นใครเนี่ยไปบ่ายกล้องเนี่ยฮะ
คืนนี้เราจะเอ้ยคืนนี้เรามีเดอะสตาร์
เอิม
ไป
กลับไปย้อนไหม
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวตั้มออกคืนนี้ ตั้มออกพรุ่งนี้นี่นะ
ทำอะไรวะเติร์ถ่ายรูปเหรอ แล้วก็เนี่ยเลื่อนไปให้ใจ
แท็กทำไมใส่น้ำแข็งก่อนไหม ก็ว่าอยู่
แล้วมึงแล้วมึงก็เอาถังอะเลื่อนตามเว้ย
บริการตัวเอง
ขนาดเปล่า
มันต้องมองคอนเพื่อนด้วยวะเอ๋ คืออะไรอ่ะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใครพิมพ์หมอแกไม่ใช่ไอซ์อะแต่เป็นเติ้งอะแก เฮ้ยมาเกาะล้านอะเป้าหมายอะมาหาคนเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย เนี้ย
เออไปวัดปะล่ะ อีมาอยากไปอ่ะ
เหี้ย
เห็นมึงมันเห็นมันถามอ่ะ
ดูดิใส่ชุดพรมเข้าวัดแล้วเนี่ย
Three, four.
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้พริ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรังพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตาม
เนี่ยไปนี่ดิ
อ้าวเพื่อนโรงเรียนกู
ไปหาดนวนกัน
เพื่อนโรงเรียนกู เพื่อนโรงเรียนกู
มันมีลิงจริงป่ะมันมีลิงจริงป่ะ
ไหนกัน
มันมีลิงจริงป่ะ
ไปไหน
ถ้ามีไม่อยากไปอ่ะ
เพื่อนโรงเรียนกูแต่กูไม่รู้จัก
เออไปทักเนี่ย
แต่กูไม่รู้จัก กูรู้จักเขาแต่
เฮ้บาประกอบ
หาดเทียนปะล่ะ มีทางเดินด้วย
มึงมันร้อนนั่นอ่ะ
ก็ร้องทุกหาดน่ะ
ดีนะเพื่อนกูไม่ได้แถว
จะไปหาดนวล
ไปหาดเทียน
เอาไปไปหาดเทียนปะ ใช่ นี่นี่เราเหมาป่ะหรือว่า
เขาก็เฮียสามสิบบาทเหมารถ
กูก็คิดอยู่
พ่อ
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึ
รถแพ็ค รถแพ็ค รถแท็กซี่ อ๋อเหรอ เฮ้ยออกแนว country มากเลย
ทำที่ไหนอ่ะ
คันที่
ที่เรา
ติดตอนมาแล้วเหรอ
คันที่เราคืออะไรวะ เรานม เกาสิ
กลัวฟ้าร้องยิ่งตอนที่ไม่มี เธออยู่ ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม
ตื่นเต้นอ่ะ
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
อะไรนะไม่อยากทาคีกันมาเหรอ
เสียงดัง
ช้างป่าด้วยนะกูพูดเลย
นนเห็นช้างไหมเสือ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 
เอ๊เห็นนนแล้วในที่สุด
เห็นกูในสภาพไหน
สภาพก็โออะ
Okay.
โอ้ my god
เหี้ย ภาพโคตรโออะโอ้ my god สัส
อะไรจะถ่ายรูป
อันนี้อันนี้
อันไหนแข็งแรงกว่ากัน
เอเดินไปนู้นเดี๋ยวเขาจะถ่ายเอตอนเอเดิน
โอ้มึงกระต่ายวะ
ไป ไป
ถ้ามันพังลงไปอ่ะ
มึงก็ตายไง
มึงอันนี้มันยาวนะ
ไป อีเอไป
แก
มึงไปด้วยกันด้วยอ่ะภูมิ
อันนั้นนะแข็งแรง อันนี้ไม่แข็งแรง
ก็ใช่ไงเลยให้มึงไปไง
แต่ในฝังใจกับบานาน่าโบ๊ทมากเลยนะ เห็นมันเบาๆก็ก็มันมีเราที่เห็นที่ก้าวป่ะสีน้ำเงินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วมันจะมีร่องเขี้ยวขาหย่อนลงไปอ่ะเพื่อก้าวขึ้นไปอ่ะแล้วตอนที่มันคว่ำอ่ะหัวเนี่ยติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ่า
เออออกไม่ได้เลยเนี่ยพี่คือตอนนั้นอ่ะมันไม่มีแรง มันไม่มีแรงจะลุกขึ้นมา
เท้าจมทีเดียว
มึงจะลงไปเล่นน้ำตอนนี้เลยเหรอ
ถ้าหอยบาดตีนกันนะกูจะเลิกยุ่งกับหอยตลอดไป ทั้งหอยคนและหอยสัตว์
ปกติมึงก็ไม่เราหอยคนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
หอยสัตว์กูก็ไม่กิน
เล่นน้ำกัน
เพราะมึงเป็นตัวถ่วงชาวต่างชาติในการเดินมากเลย
ไปเล่นน้ำกัน
แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยก็ร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหมที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังเมื่อนานเกินใจทนไว้ รอเรือสักลำมาพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยก็ร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหมที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป บนเกาะที่น่าเบื่อได้เห็นสักลำในเรืออยู่ที่ไหนชีวิตฉันคงจะออกไปไม่ได้ ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไป
กลับไปทำให้มันเหมาะสมกว่านี้ก่อนไหม คือกูเอากางเกงมาสองตัวคือตัวนี้กับตัวที่เล่นน้ำอ่ะ
กินน้ำบ้างดิหิวน้ำอ่ะ
แล้วก็ให้กูใส่กางเกงบอลไปไหนมาไหนนะนะไอ้เหี้ยทงทงไอ้สัตว์เกงในก็ไม่ได้เอามา
เปียกแล้วเหรอ
นายเปียกตูดแล้วเนี่ย
เตะถึงเนี่ย
มึงอยากเล่นมา
กูเค็มแล้วเนี่ย
ไอ้โดนด้วยเหรอ
กูเค็มแล้ว
แน่นะถึง
หัวกูโดนน้ำแล้ว
รอมึง
เออ
เขาบอกว่าถ้าเราไปถึง ไปถึงที่ท่ารถที่เราขึ้นมาเมื่อกี้โทรหาเขาเดี๋ยวเขาจะ
ท่านี้นะ
ไม่ใช่ที่เราขึ้นมา
อ๋อ
เดี๋ยว
ตลาด
ให้โทรหาเขาเดี๋ยวเขาจะเอารถออกมารับ
เอ๋ เพื่อนๆบอกว่า
ว่า ว่า
ถ้าเอ๋รักพวกเราจริงอ่ะ
ให้เดินไปตรงนั้น
ให้เอ๋เดินลงไปข้างล่างคนเดียวแล้วเดินกลับขึ้นมาโดยที่เอ๋ห้ามลื่น ไป
งั้นไม่ใส่รองเท้านะ
อุ้ยไม่ใส่ก็หอยบาดตีนปะวะ มึงรักพวกกูขนาดทำอะไรไร้สาระอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยแล้วถ้าใส่รองเท้าแล้วมันก็ลื่นป่ะ
ใช่ไง อย่าให้ลื่นไง ไป
กูลื่นก็
เอาก็เนี่ยเอาของมีค่าเก็บไว้แล้วลงไปแต่ตัว ไป ป๊อตว่ะ ตุ๊ดว่ะ ตุ๊ดว่ะแล้วปล่อยเอไปคนเดียว ไปอีก น้ำถึงคอ น้ำถึงคอ
เนี่ย แล้วแล้ว
สวยสวยยิ้ม วักน้ำสิวักน้ำสิ
มาทำไม
ไอ้
ตัวอะไรมานี่วิ่งหนีไม่ทันเลยเนี่ย
เอ๋ก็ซิล่ามา
ฝรั่งทำมั่งอ่ะ ฝรั่งเรียนแบบทำอะไรอ่ะเดินมั่ง
ทำตามโจทย์อันท้าทายของเรา พวกมึงกับไม่กล้าหรอกพวกมึงกับตุ๊ด ตุ๊ด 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 ตุ๊ด
Let's go
ดูบุกอ่ะ
โอ้ยลืมภูมิเออภูมิ ไม่ต้องขอโทษนานแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ถือ
ต้องอยาก
พี่ไม่ถือก็มึงถือ
พี่ให้อยู่แล้วเนี่ย
งั้นมึงถือได้
หัว
ไอ้ยืนนี่ดิ ดูน่าจะเข้ากับมึงอะ
มารับพี่ได้ไหมอ่ะ ออกมารับ
รับที่ไหนที่นี่หรือที่นี่ ทำน้ำหกมาจากปากสิ
พ่นใส่หน้ามึงได้ปะ
สปอนเซอร์ของเรา
กินน้ำอยู่พัทยาคุลิเฟส
ฮะ
ทำไม
หาในความกระแดะของมึงอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ยไปทำอะไร มากับเพื่อนเก่าอ่ะเนี่ยเจอพวกอีเจมต่อเพื่อนอีไนด้วย
ไป
หน้ามืดมากเลยมา
ไป
สว่างแล้ว อุ้ยสวย เหมือนต้นไทรอ่ะ เหมือนต้นไทร โอ๊ะติด
ผมเหนียวมากอ่ะ
ทำไมอะไรอ่ะ
คออยู่กลางเขาเลยอะมึง
อันนี้สวยอ่ะ โอ้ยกลัวมันไผ่ตีหัวจัง
มึงอย่ากินไผ่นะมึง สไปซ์จะตก
อยากตกกับสไปจัง อยากได้ไผ่ ไปไหนยังไงวะนะ เอ้ยเราไปหาดหอยแกงอะไรอ่ะ
นี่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 
เนี่ย
ห้องนี้เหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
ฝั่งฝั่งไหน
ลง
น่าจะสีฟ้า
เข้าเลยห้องนี้เลยครับห้องซ้ายอย่าง
ว้าว
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เปิดไปแล้ว
ขวา
อ๋อ ตื่นเต้นไหมล่ะ อ๋อ
ทำไมไม่มาวันนี้ล่ะ วันที่หนึ่งเรากลับยังกลับแล้ว
ยังยังไม่กล้า
กลับแล้ว เรากลับแล้วมันถึงที่เก้าสาม
กลับวันที่เออว่ะ
กลับที่สามเอ
แอร์เย็นอ่ะ
กูต้องได้เข้าห้องนี้ก่อนใคร ขอบคุณจากเอก ถ้ากางเกงไม่ติดจะโดดลงไป ปิดม่านเดี๋ยวนี้เลย
นอนไหนดีนะ ผู้หญิงนอนฝั่งไหน
เรารวมกันเข้ามาจะปิดม่านเร็ว
ทำไมอ่ะ
ๆเราจะเซ็กหมู่กันในนี้
ไม่รู้ว่าได้นอน
そんなこといいな
เรานอน
ไม่รู้อ่ะนอนฝั่งเนี้ย
มึงตอดอะสิ ในห้องมีผี ในห้องมีผี
มี Wi-Fi ปะจะได้ไม่ต้องเล่น
ที่นี่มี Wi-Fi ฟรีที่นี่มี Wi-Fi ฟรี
เจ๊
รีแลกซ์เหรอ
ใช่
รหัสอ่ะ
ค่อยไปขอเขา รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน ต้องยังไงวะตอนแรกเรามา จะไปแล้วใช่ป่ะจะได้ลง
คิดว่าใกล้แล้ว
เอ้าแยกกระจกกูทุกบ้าน
มึงจองไปเหรอ เรียนบอกอยากกินเหล้า
กินเหล้ากันไหมเขาก็อยากกิน
ซื้อมากินไหม
หงทอง
กินไม่ได้นะ
หงทองเลยเหรอ
ถูกออก
เก่ง
แสงโสม
หิวว่า ภูมิตื่นมาแกะซันไบดี หลังเพนกวินล้มแล้ว โอ้
เรามาคิดก่อนว่าเย็นเราจะกินอะไรกัน
ภูมิ ภูมิ
ข้าว
ว่าเอกก่อนจุด
แล้วข้าวจะซื้อได้ไหม
ที่เขาแกง มันจะมีจานให้เราอ่ะ
เฮียอยู่แล้วคุณลูกอ่ะ ก็จาน
เขาน่าจะมีโฟม
ก็แบบเออก็พวกส้มตำ
กูเอาเสื้ออันนี้มา
เออกูก็เอาเสื้ออันนี้มา
ใส่ปะ แกงปะ
แกงไปเลยไป
แกงปะ
ได้
ไม่ตอนแรกกู
ก็คือจะแต่งตัวแบบชิลมากเลยนะ ถ้าใส่อะไรนะก็จะชิลมากเลยอะ
ก็ชิลดิให้กูชิลคนเดียวอีเหี้ยกูเหมือนจะไปหาปลาอยู่เลย
แค่ฝึกเขาชนกัน
ไอโฟนแนนตก ใครทำ
ตะไคร้หอม ตะไคร้ ตะไคร้หอม ตะไคร้หอม เดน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 
คุณคนเดียว
เติม
วางไหม
อย
ากกินต้มผงผง
แกล คุณมาคนเดียวเลยเหรอ
เข้มข้นมากเลยเหรอ
น้องไม้
อะไร
เอนอน
อะไร
ไอ้นอนคนเดียว
นอนคนเดียว
น้องไม้ ยิ้มให้กล้องหน่อยสิคะ ขอบคุณค่ะ
กินแปลกอ่ะ
กินไหมไม่ กินไหม
ป้อนหน่อย
ไม่ย่อยอ่ะ
ไม่ใหญ่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เค้ก
แน่นตูดเหนียวหมด
อืม
มันเป็นปลา
ลา
อืม
เป็นอะไรพู
อร่อยอูมามิเลย
ป้อนชะนีหน่อยเป็นไรปะ
ประเด็นคือไม่ใช่นะขูดจากข้างล่างด้วย
ป้อนชะนีหน่อยหน่อยนะ
เออชะนีเยอะ
ชะนีอย่าเข้าใจยาก
อยากกินเลย
ๆข้างล่างมันคือรสมันคือถั่วแดง
สู
เลย
ใช่
อย่าเด้อ
คือถั่วแดง
ถั่วแดง ทำไมชาเขียวคู่ถั่วแดงตลอดเลยวะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คู่กัน
อยากเอาถั่วดำมา
คุกกี้รันเหรอ
ไม่ไหลอ่ะ
นายไม่ได้ล้างตูด
ล้างตูดค่ะ
มีเช็ดชู
อี
ไว้ก่อนปิดฝาไว้
อะไรวะ
เอาป้ายมาแปะป้ายกำลังสีแปะหน้าเขา กินบ้างนะ
ไหนปะ
อร่อยมาก
กินปะ
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง อร่อยกว่าที่เรากินเนี่ยแนน
เพิ่งตักถั่วแดง
ตัวแดงมึงตรงไหนวะมึง
ไม่ข้างบนก็แบบตะไคร่อ่ะรสชาติแบบ
อร่อยมาก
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 อร่อยอร่อยจริง
อร่อยมาก
แกดูจริงใจมาก
อันนั้นของเราอันนั้นที่เรากินอร่อยเนาะ
สมองเลย
อร่อยอ่ะอันนั้นอ่ะ
สูง
โ
ลืมอะไรหน่อย
เรากินชาไปเหรอวะ
ไม่ใช่ กี่โมงแล้วอ่ะ
ไอ้หลบ
อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสัน สดใสจนลืมเรื่องราวต่ และทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยส้มตำเหรอ
ส้มตำหมดแล้ว
เจ้าไหน
เจ้าตลาด
ไหนมาดูซิมันน่ากินมันมีอะไรนี่มันมีอะไร
เข้าปากไปเลย
โอ้
กินได้แซ่บมาก
เลียปากสิค่อยๆเลียช้าๆปากบน
เรียงไงวะ
ไอเมนูต่อไปอะไรเนี่ย
ลาบ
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 ลาบที่ไหน ตลาด
ลาบตลาดลาบปากด้วยเนี่ย
ไม่ใช่หอยห่าเลยวะ
หอย หอย
หอยสเนล
หมดแล้ว
โอ้โห
ย
หอยนั่นหอย
อุ้ยมึงยังไม่หิวยังไม่อิ่มเหรอวะ
ยังไม่อิ่มคิดว่ายัง
เรื่อยๆยำมันเนี้ยอร่อยใช้ได้เพราะมัน
นี่ไง
อุ้ยทอดมันผสมส้มตำด้วย
จัดว่าเด็ด
ทอดตำ
มึงเห็นเห็นเมื่อกี้บนบนยัง
มันไอ้นี่นะ มันรสจัดมากเลย
แซ่บแซ่บ
เค็มมากเลย
แซ่บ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 
แซ่บ
แซ่บ
นี่ที่สุดท้ายไก่
ไหน
เมนูนี้เด็ดมาก มีใครกินกันไหม
ต้มน้ำจิ้มไม่มี
ถ้าบอลถามทำไมก็มีกลิ่นคาวอาหารก็
ไก่เนี่ย
ก็ให้มาดูว่าถ่ายอะไรไปบ้าง
ทุกคนอ่ะ
ว่าอย่าคว่ำลงไป
ต้องการที่จะกินหนังมัน
มื้อนี้เท่าไหร่
ไม่รู้
อ่ะอันนี้สี่ร้อยอร่อยได้
ของไม้สามร้อยห้าสิบ
ขณะนี้นะฮะ เราได้มาอยู่กับขุมทรัพย์ของพวกเราแล้ว วันนี้พวกเรามีขุมทรัพย์อยู่ในตู้เย็นนะฮะ ที่อยู่ตรงหน้านี่คือฟูมูลอันหลากหลายรสชาตินะฮะ
สามรสเอง
มีสามรสเองหลากหลาย
เริ่มจากรสชาติแรกนะฮะ
น้ำอ้อย
ฟูมูลไว้ ผลิตจากมะนาวคั้นสดอย่างดีนะฮะ
จริงเหรอวะ
อันที่สองนะฮะ เป็น
ยาแก้ยาแก้
ฟูมูลโรสนะฮะ ผลิตจากราสเบอร์รี่อย่างดีนะฮะ อันที่สามนะฮะ เป็นฟูมูลเรดนะฮะ ผลิตจากองุ่นเข้มข้นหมักมาแล้ว
สามปี
ห้าเปอร์เซ็นต์ของครึ่งชีวิตนะฮะ
คือรู้แล้ว
สีอะไร
พียงที่ที่มันแสนไกลแต่ฉันไม่ยอมจะปล่อยเธอจากไปแลกมาด้วยอะไรแค่ไหนฉันก็พร้อมจะทำก็เคยได้ยินว่าในตำนานนิทานเวลาถ้าหากว่าใครต้องการได้รักที่มีคืนมาต้องผ่านภูเขา และลิบน้ำตา ใจกลางทะเลที่ลึกแค่อยากให้รัก ที่ผ่านไปแล้วหวนคืนและอยากจะฟื้น จึงออกเดินทางเอารักคืนกลับมา ทะเลลิบหนใดทะเลมีลิบอยู่หนใดมีจริงใช่ไหมหัวใจฉันไม่รู้ดี มันอาจเป็นเพียงที่ที่มันแสนไกลแต่ฉันไม่ยอมจะปล่อยเธอจากไป แลกมาด้วยอะไรแค่ไหนฉันก็พร้อมจะทำ
โอ้ยเหลือสองขวดเหรอ ขอสีม่วงนะ
เอาเลยเก็บแล้วจ้ะ
เอาสีม่วงมากินแดด
เดี๋ยวเอาไปสองขวดเลย แล้วสวยดีอ่ะ
ไปอีกนิดนะ
ปวดฉี่อ่ะฉี่ได้ป่ะ
ไม่ได้เขาห้ามใช้น้ำไอ้เติ้ง
เติมไม่ได้เขาห้ามใช้น้
ไม่ใช้น้ำส่วนตัว
ำน้ำอะไรวะ
น้ำฉี่
จริง
มาดูเติ้งมองกันดีกว่า
เดี๋ยวอย่าละอะไรไม่ดี
เออนอนห้ามอ้วกนะเติ้งงานหนักเลยนะ จะอ้วกเรียกนะถีบเลย จะอ้วกปุ๊บถีบเอเลยนะ
จะอ้วกใส่โอ้ยมึงกลัวไว้ผมเอาไว้นะขึ้นมาทำไม
โทรเข้าดิ
ตรงที่ชาร์จแบตไม่ใช่เหรอ
ไม่เมื่อกี้ไอ้
ลงไปลงไปไหน
แล้วมึงจะคุมผ้าเดินทำไมวะ
ห่วง
คิดมึงเก๋ใช่ปะ
เดี๋ยวมีคนแย่งผ้าห่ม
กินน้ำเหรอ
ต้องปวดฉี่
ปวดฉี่
ไม่ปวดแล้วต้อง ไอ้เหี้ยปวดไม่กระแทกปูน
มันอาจจะทำไมอ่ะ
จะให้นอนเข้าไปดีป่าวะนอนไปพานอนพาเติ้งไปฉี่
มันจะยืนฉี่ไหวปะวะ
จะเข้าไปไหวป่าวะโอ้ยเติ้งหัวทิ่มแล้ว
ที่รักปวดฉี่เหรอ
ปวดฉี่เปล่า
เอ้า
ปล่อย
นอนนอน
เดี๋ยวอย่าไม่จ่ายเต้ย
นอนนอนนอนก็นอนจะได้ไม่ถ่าย
ก็นอนอยู่
ไม่นอนนอนดีๆเอาขาออกไปเอาขาลงไปเอแม่ นอนแล้วไม่รู้ นอนดีๆนอนดีๆเอาขา นอนนอน
นี่มัน